ตอนนี้ถึงเวลาเด็กรุ่นใหม่เวลาคุณอยู่คุณทำอะไรอ่ะ ผมพูดได้เลย มันหมดเวลาคนรุ่นเก่าแล้วหมดสมัยในการที่ว่า จะใช้กระสุนจะสู้กระแส ถูกไหมเพราะครั้งนี้เห็นชัดเจนว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ย เขาเดินไปไกลแล้ว นะวิธีการยุทธวิธีหาเสียงต่างๆเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลแล้ว นะอันนี้เราต้องยอมรับความจริงอย่าไปมองโทษคนโน้นคนนี้เมื่อแพ้แล้วอย่าไปโทษคนอื่น ถูกไหมฮะอย่าไปโทษว่าเอ้ยเพราะไอ้โน่นเพราะไอ้นี่ไอ้โน่นมาแข่งไอ้นี่ไม่ใช่ถึงเวลา มีพวกแต่ไม่มีพรรคผมมองว่ายังไปได้ เพราะพรรคเนี่ย นะหลายพรรคแล้วกัน นะฮะที่คิดว่าเอ้ยตัวเอง กระแสพี่น้องไปยังต้องเลือกยังไงต้องแลนสไลด์ นะยังไงก็ต้องแลนสไลด์เอาไปท่องคาถาแลนสไลด์อยู่ นะ แต่ตัวบุคคลที่ลงมาในพื้นที่ส่งตัวบุคคลที่ไม่มีคุณภาพลงมานะแต่พอมาเจอหรือว่าไปเลยเพราะคนเขามองอยู่แล้วว่าเอ้ยนี่มันไม่เคยพอได้แล้วก็ไม่เคยลงมาดูแลประชาชนนี่ยกอย่างนายปทุม
ครับ
ไม่เคยดูแลประชาชนแต่พอนี้เอาจะมาเลือกใหม่อีกแล้วก็ไปเดินไหว้ประชาชนใหม่จะเอากระสุนไปซื้ออีก
ไม่ได้แล้วแบบนี้คนเขารู้ทันหมดแล้ว
อะไรเงี้ย เขารู้ทันหมดแล้ว ผมยืนยัน
ครับ
ว่าผมอยู่สนามท้องถิ่นผมไม่เอาแล้ว นะไม่ต้องมาผมไม่จะไปลงสสจะขึ้นไปเป็นน้อยเนี่ยไม่เอาผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะปีหน้าถ้าจะรออีกปีครึ่งถ้าประชาชนเสียงเขาให้เรายังอยากให้เป็นต่อเอาเราก็ต่ออีกสมัยหนึ่งแล้วก็ไม่เอาแล้ว นะฮะไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นไม่ขึ้นไปอะไรไปพักไม่เอาแล้วเพราะผมถือว่าชีวิตผมพอแล้ว นะเพราะถึงใช้สโลแกนชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีแต่ถ้าเราหวังว่าเราจะขึ้นไปในตำแหน่งนี้มันก็ไม่ได้ทำเพื่อปทุมธานีแต่
ครับ
เราในตำแหน่งนี้เราทำเพื่อปทุมธานีบ้านเกิดเมืองนอนเราได้เต็มที่